เสียเงินเป็นล้านเพื่อซ่อมกายที่กำลังเน่าเปื่อย แต่เคยเสียสละเวลาเพียงเสี้ยวนาที เพื่อรักษาใจที่กำลังจะตายไปกับความหลงบ้างไหม เจริญพร สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจได้ฟังธรรม อันกายสังขารนี้เปรียบเสมือนบ้านเช่าชั่วคราวที่ธรรมชาติหยิบยื่นให้มา มิใช่สมบัติผลัดกันชม แต่คือวิบากกรรมที่ต้องดูแลให้สมดุล การดูแลสุขภาพตามหลักพุทธศาสนานั้นมิใช่เพียงการวิ่งตามกระแส หรือการกินตามโลก แต่คือการตระหนักรู้ในความจริงของธาตุทั้งสี่ที่ประชุมรวมกันเข้าเป็นตัวตน เมื่อใดที่ไฟในกายลุ่มหลงจนร้อนรุ่ม หรือลมในกายระส่ำระสายจนขาดสติ เมื่อนั้นโรคาพยาธิย่อมถามหาอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง พระพุทธองค์ทรงสอนหลักโภชเนมัตตัญญุตา คือการรู้จักประมาณในการกินเพื่อประคับประคองธาตุขันธ์ มิใช่กินเพื่อกามคุณ มิใช่กินเพื่อประดับความงาม แต่กินเพื่อให้ชีวิตเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร้ความประมาท การตามใจปากคือการสร้างคุกขังวิญญาณไว้ในโรคภัยที่ตนเองเป็นผู้จุดไฟเผา หากผู้ใดรู้จักเลือกรับสิ่งที่สัปปายะ หรือสิ่งที่เหมาะสมกับธาตุขันธ์ ทั้งอากาศที่บริสุทธิ์ อาหารที่เกื้อกูล บุคคลที่นำพาความสงบ และสถานที่ที่เอื้อต่อการเจริญปัญญา ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงมรรคผลของการมีสุขภาพที่ยืนยาว สุขภาพใจคือประธานของสุขภาพกาย หากใจเน่าหนองด้วยความโกรธแค้นและอาฆาต ต่อให้กินโสมราคาแพงหรือดื่มน้ำอมฤตเพียงใด เลือดในกายย่อมขุ่นมัวและสูบฉีดความพิษเข้าสู่หัวใจตนเองอยู่เสมอ การฝึกจิตให้ว่างจากการยึดมั่นถือมั่น คือยาอายุวัฒนะที่วิเศษสุดในโลก เพราะความเครียดคือไฟที่แผดเผาเซลล์ในร่างกายให้มอดไหม้ก่อนวัยอันควร การมีสติกำกับทุกลมหายใจเข้าและออก คือการเติมพลังงานบริสุทธิ์ให้แก่เซลล์ทุกส่วน เมื่อจิตสงบ กายย่อมระงับ และความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดจากเวทนาก็จะทุเลาเบาบางลงไปตามลำดับแห่งสมาธิ อย่าปล่อยให้ร่างกายเป็นเพียงถังขยะที่รองรับอารมณ์ขุ่นมัวและอาหารที่เป็นพิษ จงปฏิบัติต่อร่างกายเหมือนพระเจดีย์ที่ประดิษฐานจิตอันสว่างไสว ดูแลด้วยความเมตตาไม่เบียดเบียนตนเองด้วยการอดหรือการเสพที่เกินพอดี ทางสายกลางคือหัวใจของการรักษาโรค การตึงเกินไปย่อมขาด การหย่อนเกินไปย่อมเน่า การดูแลสุขภาพที่ถูกต้องจึงเริ่มที่การเข้าใจความจริงว่า กายนี้มีความเสื่อมเป็นธรรมดา แต่เรามีหน้าที่ประคับประคองให้เขาสามารถสร้างบารมี และทำคุณงามความดีได้ยาวนานที่สุด กายที่แข็งแรงคือพาหนะที่พาเราข้ามวัฏสงสาร หากพาหนะนี้ผุพังเพราะความประมาทเลินเล่อ เราคงต้องเสียเวลาเวียนว่ายตายเกิด เพื่อหาพาหนะใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จงมองเห็นความเจ็บป่วยเป็นครูผู้สอนให้เห็นอนิจจัง และมองเห็นความแข็งแรงเป็นโอกาสในการสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ ทุกย่างก้าวที่เดิน ทุกคำที่กลืน และทุกความคิดที่ปรุงแต่ง ล้วนเป็นปัจจัยที่ถักทอสุขภาพของเราขึ้นมาทั้งสิ้น หากวันนี้คุณยังหลงระเริงกับแสงสีและสิ่งมึนเมาที่บ่อนทำลายธาตุขันธ์ จงหยุดและตั้งคำถามกับตนเองว่า คุณกำลังดูแลบ้านเช่าหลังนี้เพื่อให้รอดพ้นจากภัย หรือกำลังราดน้ำมันเพื่อรอวันให้ไฟลุกท่วมบ้านของตนเองกันแน่
อย่ามัวแต่ขัดเกลาผิวพรรณให้ผ่องใส ในขณะที่ข้างในหัวใจเน่าเฟะไปด้วยกิเลส เพราะความสวยงามที่แท้จริง คือความว่างจากโรคทางวิญญาณ เมื่อเราพูดถึงการดูแลสุขภาพ คนส่วนใหญ่มักนึกถึงเพียงการเข้ายิม หรือการนับแคลอรี่อาหาร แต่ในทางพุทธศาสนา ร่างกายคือรูปธรรมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยนามธรรมคือจิตใจ หากใจมืดบอดและเต็มไปด้วยความเร่าร้อนของตัณหา สารพิษทางอารมณ์ย่อมหลั่งไหลไปทั่วสรรพางกายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การดูแลสุขภาพตามหลักธรรม คือการมีสัมมาทิฏฐิต่อร่างกายตนเอง คือการมองเห็นความจริงว่า กายนี้มีจุดจบที่ความเสื่อมสลาย แต่ในขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ เราต้องประคับประคองธาตุสี่ให้สมดุล ธาตุดินคือเนื้อหนังมังสาต้องไม่หนักอึ้งด้วยอาหารที่เกินความจำเป็น ธาตุน้ำคือโลหิตต้องสะอาดบริสุทธิ์จากการไหลเวียนของเมตตาธรรม ธาตุไฟคืออุณหภูมิในกายต้องไม่อาบด้วยความโกรธที่แผดเผาเซลล์ให้ทรุดโทรม และธาตุลมคือลมหายใจต้องยาวและละเอียดด้วยอำนาจแห่งสมาธิภาวนา การชำระล้างร่างกายที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการอาบน้ำชำระกายภายนอก แต่คือการชำระนิวรณ์ที่เกาะกินใจ อันเป็นต้นเหตุของความเครียดสะสม ซึ่งเป็นบ่อเกิดของโรคร้ายนานับประการที่หมอปัจจุบันไม่อาจรักษาให้หายขาดได้ด้วยยาเม็ดเดียว พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบร่างกายเหมือนแผลเหวอะหวะ ที่ต้องคอยทายาและดูแลเพื่อไม่ให้กำเริบ ยาในที่นี้คือปัจจัยสี่ที่ถูกนำมาใช้อย่างมีปัญญา ไม่ใช่การเสพด้วยความหลงไหลมัวเมา การพักผ่อนตามหลักธรรมมิใช่การนอนหลับไหลด้วยความขี้เกียจ แต่คือการพักใจไว้ในความสงบเงียบจากเสียงรบกวนของความโลภ เมื่อจิตได้หยุดพักในอารมณ์ที่เป็นกุศล ร่างกายจะซ่อมแซมตนเองด้วยกลไกธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุด การเดินจงกรมหรือการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ คือการบริหารกายที่ไม่สร้างภาระแก่ข้อต่อ แต่สร้างพลังแก่วิญญาณ ทุกย่างก้าวที่สัมผัสพื้น คือการดึงสติกลับคืนสู่ปัจจุบันขณะ ลดทอนความวิตกกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และอดีตที่ผ่านไปแล้ว ความเจ็บป่วยทางกายส่วนใหญ่มีรากเหง้ามาจากโรคทางใจ คือความไม่รู้จักพอและการยึดมั่นในอัตตาตัวตน หากเราสามารถละวางความถือตัวถือตนลงได้ ความดันโลหิตย่อมลดลง หัวใจย่อมเต้นเป็นจังหวะแห่งความสันติ และระบบภูมิคุ้มกันย่อมเข้มแข็งขึ้น ตามแรงศรัทธาในพระธรรม จงพิจารณาเถิดว่า อาหารเลิศรสที่ผ่านลิ้นไปเพียงไม่กี่วินาที คุ้มค่าหรือไม่กับความทุกข์ทรมานของโรคเบาหวาน หรือไขมันอุดตัน ที่จะตามมาทำลายโอกาสในการทำความดี การมีสันโดษหรือความยินดีตามมีตามได้ในอาหารที่ถูกสุขลักษณะ คือลาภอันประเสริฐ สุขภาพที่ดีคือฐานรากของศีลธรรม เพราะเมื่อกายป่วย ใจย่อมสั่นคลอน และยากแก่การทำสมาธิ การดูแลตนเองจึงถือเป็นการทำทานอย่างหนึ่ง คืออภัยทานแก่ร่างกายที่รับใช้เรามาอย่างยาวนาน อย่าปล่อยให้ความประมาทกัดกินเวลาที่เหลืออยู่ จงหมั่นสำรวจความผิดปกติของจิตใจ ให้บ่อยพอๆกับการตรวจเลือด เพราะไวรัสแห่งความโกรธและความเกลียดชังนั้น ร้ายแรงกว่าเชื้อโรคใด ๆ ในโลกนี้ มันสามารถทำลายข้ามภพข้ามชาติ และทิ้งร่องรอยความโทรมไว้บนใบหน้า และแววตาของผู้ที่สะสมมันไว้ การมีสุขภาพดีตามหลักพุทธะ จึงเป็นศิลปะแห่งการใช้ชีวิตที่ผสมผสานระหว่างปัญญากับความเมตตาต่อสังขาร เพื่อให้กายนี้เป็นอุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการบรรลุธรรมสูงสุดในเบื้องหน้าต่อไป
ก่อนจากกันในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านค่อยๆ เก็บความสงบนี้ไว้ในใจ แม้เสียงธรรมจะจบลง แต่ความสงบสามารถอยู่กับเราได้ต่อ หากเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และดูแลใจไม่ให้ซับซ้อน ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องฟังแล้วจบ แต่เป็นเพื่อนของใจที่เราสามารถกลับมาพึ่งพาได้เสมอ ในวันที่เหนื่อย วันที่ท้อ หรือวันที่ต้องการพลังใจ ช่องสุขใจได้ฟังธรรม ยังคงตั้งใจถ่ายทอดธรรมะดีๆ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้ทุกท่านในทุกช่วงเวลา ขอเชิญชวนทุกท่านติดตามรับฟังธรรมะของเราอย่างต่อเนื่อง เพื่อเติมความสงบให้ใจ เติมปัญญาให้ชีวิต และสร้างพลังใจที่อ่อนโยนให้กับทุกวันของท่าน
สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอานิสงส์แห่งการฟังธรรม จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ใจสงบเย็น มีความสุข ความเจริญ และพบแสงสว่างแห่งปัญญาในทุกย่างก้าวของชีวิต ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างผ่อนคลาย หลับอย่างสบาย และตื่นขึ้นมาในวันใหม่ด้วยใจที่เบาสบาย สาธุ